Home Around วันนี้ค่ะไหมจะพาไปชมทาวน์โฮม 3 ชั้นหลังใหญ่ อารมณ์บ้านเดี่ยวตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองโซนอุดมสุขบางนา ใกล้ทางด่วนและรถไฟฟ้าในราคาเริ่มต้น 4.29 ล้านเท่านั้น 3 ชั้นคุ้มและใหญ่ที่สุดในโซนนี้พร้อมโปรโมชั่นพิเศษขึ้นไปอีกค่ะ Say hi ค่ะทุกคนกลับมาพบกับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดใน Home Around จาก Home Buyer ทุกคนคะวันนี้เนี่ยนะคะใหม่พามาดูโครงการที่อยู่อาศัย แถวแถวโซนอุดมสุขบางนานะคะ กับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,290,000 บาทนะคะ ราคานี้เนี่ยจะได้ฟังก์ชันบ้านนะคะ ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะคะหรือว่าใครก็ตามที่อาศัยอยู่ในยุคปัจจุบันนี้แน่นอน เพราะว่าการเดินทางสะดวกมากๆ เชื่อมต่อเมืองได้ง่ายดายนะคะ ใกล้ทั้งทางด่วน ใกล้ทั้งรถไฟฟ้า และก็ยังใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ถือว่าตอบโจทย์นะคะ ในทุกๆชีวิตของคนเมืองเลยล่ะค่ะ กับโครงการบ้านกลางเมืองสวนหลวงจาก AP Thailand ค่ะ มาดูทำเลที่ตั้งของโครงการกันค่ะสำหรับบ้านกลางเมืองสวนหลวงตัวโครงการนะคะ อยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติ 28 ค่ะ ซึ่งเป็นซอยย่อยที่เข้ามาจากถนนเฉลิมพระเกียรติร.9 ถึงแม้ว่าโครงการจะอยู่ในซอยนะคะ แต่ก็สามารถที่จะลัดเลาะออกไปทางถนนหลักเนี่ยได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนเฉลิมพระเกียรติร.9 ถนนศรีนครินทร์ถนนพัฒนาการ และถนนอ่อนนุชหรือว่าจะไปใช้ถนนราม 2 เพื่อไปเชื่อมต่อถนนบางนาตราดและถนนกาญจนาภิเษกเพื่อเชื่อมต่อไปยังทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกและทางด่วนบูรพาวิถีได้อย่างสะดวกเลยละค่ะ แต่ถ้าใครสะดวกที่จะใช้รถไฟฟ้านะคะ ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ รถไฟฟ้าที่อยู่ใกล้กับโครงการก็จะเป็น BTS สายสีเขียวสถานีอุดมสุข และรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีศรีอุดม รวมถึงสถานีสวนหลวงร.9 นะคะ ซึ่งจะเปิดให้ใช้บริการในปี 2565 นี้แล้วด้วยทีนี้มาดูสิ่งอำนวยความสะดวกรอบโครงการกันบ้างดีกว่านะคะ ถือว่าสะดวกสบายครบครันมากๆ ห้างใหญ่ๆ ดังๆ อย่างเมกะบางนา เซ็นทรัลบางนา ซีคอนสแควร์ พาราไดซ์พาร์ค และบิ๊กซีมาร์เก็ตสวนหลวงก็อยู่ใกล้กับโครงการด้วยนะคะ นี่ยังไม่รวมร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้ออีกนะ ถือว่าโครงการนี้มีครบมากๆค่ะ ที่โครงการนี้นะคะมีบ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮมส่วนสไตล์การออกแบบภายในโครงการนะคะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบเป็นสไตล์ Inspired by Nature นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะเน้นเนี่ยเรื่องของความเป็นธรรมชาติให้ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยมาอยู่ภายในโครงการนะคะทุกคนถ้าสังเกตเนี่ยจะมีต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะที่ให้ความร่มรื่นมากๆ คือต้องการให้เราได้สัมผัสกับธรรมชาติ พื้นที่สีเขียวนะคะ ใกล้ชิดกับธรรมชาติให้ดูร่มรื่นแล้วก็เหมาะกับการอยู่อาศัยมากๆค่ะ ส่วนเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่นะคะ ถือว่าปลอดภัยมากๆนะคะ ส่วนการเข้าออกของโครงการนะคะ ก็จะใช้ระบบคัดสรรค่ะ ซึ่งระบบนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบที่สแกนทะเบียนรถของลูกบ้านนั่นเองนะคะทำให้สะดวกในการเข้าออก และยังมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงกล้อง CCTV อีกด้วยค่ะ แล้วก็จะมีความปลอดภัยอีกหนึ่งขั้นนั่นก็คือเป็นประตูรั้วนะคะ เหล็กบานใหญ่นะที่คอยเปิดปิดนั่นเอง ส่วนถนนเมนของโครงการนะคะ กว้าง 16 เมตรด้วยกันค่ะ ถือว่าสัญจรรถได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ และถนนเมนด้านในค่ะ ก็กว้าง 12 เมตร และถนนซอยกว้าง 9 เมตรค่ะ มาดูไฮไลท์สำคัญกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือแบบบ้านที่ใหม่จะพาทุกคนมาดูนะคะ หลังนี้แหละค่ะ ชื่อว่า Modernist นะคะ หลังนี้เนี่ยนะคะ ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 20 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย 178 ตารางเมตรค่ะ เป็นทาวน์โฮมสูง 3 ชั้นที่มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก แล้วก็ 1 ห้องอเนกประสงค์ ที่จอดรถเนี่ยนะคะ จอดได้ 2 คันค่ะ แต่แปลงนี้ที่พามาดูนะคะ เป็นแปลงมุมทุกคนค่ะ ก็จะได้พื้นที่สวนด้านข้างที่ใหญ่โตขนาดนี้เลย แถมยังได้สูง 3 ชั้นอีกต่างหากเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่าเขาเนี่ยจัดฟังก์ชันไว้น่าสนใจขนาดไหนค่ะ มาดูอย่างแรกก่อนดีกว่านะคะ อันนี้ต้องขอพูดเลยนะ ข้างหน้าเนี่ยจอดรถได้ 2 คันใช่ไหมคะทุกคน ประตูทางเข้านะคะ ก็จะเป็นกระจกบานสไลด์บานใหญ่นะคะ ที่ได้เป็นกรอบ UPVC นะคะ ของวินเซอร์นี่ก็คือได้ความสวยงามนะทุกคน แล้วก็กระจกนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงนั่นเองค่ะ ซึ่งจะลดการใช้พลังงานภายในบ้าน แล้วก็สะท้อนความร้อนนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะ นอกจากกระจกสไลด์บานใหญ่แบบนี้แล้วนะคะ ยังมีช่องแสงอีกด้วยนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวถ้าเรามองจากข้างในมานะคะ เราก็จะเห็นข้างนอก แต่ช่องแสงตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ตรงที่บริเวณทางขึ้นบันไดนั่นเองค่ะ เข้ามาด้านในตัวบ้านแล้วค่ะทุกคนบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าบ้านมาตรฐานที่จะได้นี่นะคะ ก็จะเป็นบ้านเปล่าเนาะจะไม่ได้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ พื้นเนี่ยจะได้เป็นแกรนิโตขนาด 60x60 ค่ะ ผนังเป็นฉาบเรียบทาสีไฟเนี่ยเป็น LED ทั้งหลังนะคะ เข้ามานะคะ ด้านนี้เนี่ยจะเป็นบันไดทางขึ้นไปชั้น 2 เนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะไหมอยู่ในโซนของ living นะคะ ถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยก็คือจะเชื่อมกันไปเลยกับโซนรับประทานอาหารเป็นแบบ common area นะคะ Floor to ceiling ค่ะจะอยู่ที่ 2.6 เมตรค่ะ ที่นี่มาดูโซนแรกกันก่อนก็คือโซน living นะคะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นโซฟาขนาดใหญ่ที่สามารถวางได้ ถ้าเกิดใครชอบดูหนังเป็นพิเศษก็โซฟาเป็นไซส์ L ก็ได้นะคะ ระยะดูทีวีจากโซฟาจนถึงทีวีเนี่ยนะคะ ได้กว้างมากๆนะคะ ติดทีวีประมาณแบบ 60 70 80 นิ้วนี่คือสบายๆเลยเนาะ โซนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวไหมจะพาไปดูนะคะ นั่นก็คือมุมที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหาร แต่ว่าขอแวะตรงนี้นิดนึง เพราะพื้นที่เขาเนี่ยยาวแล้วก็ลึกนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีพื้นที่ตรงนี้ก็อาจจะบิวนะคะ เป็นชั้นวางของแบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถเก็บของได้นี่คือสบายเลยนะ แล้วก็ ไม่แออัดด้วยเห็นไหมมันมี area เยอะมากนะคะ ส่วนโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ อันนี้ก็เป็นหัวใจหลักของบ้านเหมือนกันนะคะ มุมนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารนะ ขนาด 4-6 ที่นั่งได้แบบสบายๆมากๆเลยแล้วค่ะ แล้วแสงนะก็เข้าได้นะคะ มุมนี้เนื่องจากแปลงหลังนี้ที่ใหม่พามาดูนะคะ Modernist เนี่ยเป็นแปลงมุมเนาะหลังนี้นะเขาก็จะมีเป็นหน้าต่างนะคะ ที่สามารถจะเปิดได้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีล็อกแบบว่ากันคำแบบเป็นนิรภัยอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่เปิดรับลมด้านข้างนี้เปิดได้เลย กระจกก็เป็นกรอบ UPVC ของ Windsor ค่ะ ตรงนี้เปิดได้ 1 จุดแล้วนะ ด้านนี้ก็เปิดได้เหมือนกันค่ะ มาดูกันนี่นะคะ สามารถที่จะเปิดนะคะ เข้าออกทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นด้านหลังนั่นเอง ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของซักล้างนะคะ ทุกคน โดยบ้านมาตรฐานเนี่ยนะเขาก็จะมีเป็นถังน้ำนะคะ เก็บน้ำแล้วก็เป็นปั๊มน้ำนี่ค่ะ เปิดได้สบายๆ บานสไลด์ลื่นๆเลย ส่วนครัวค่ะ ครัวอยู่ตรงไหน บอกก่อนนะให้เห็นภาพบ้านมาตรฐานนี่นะคะ ที่จะไปทางครัวเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นประตู เปิดปิดเพื่อเชื่อมเข้าไปสู่โซนครัวเนาะโดยจะไม่มีประตูตรงนี้ให้ในบ้านมาตรฐานนะคะ แต่ว่าบ้านตัวอย่างตกแต่งให้ดูว่าเรากั้นได้แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นสัดส่วนนะคะ ครัวก็วางไว้ตรงนี้ ถ้าอยากได้ครัวที่ใหญ่ ก็ย้ายไปไว้ด้านหลัง ซึ่งด้านหลังจะมีขนาดเนี่ยประมาณกว้าง 2 เมตรด้วยกัน ตรงนี้จริงๆวางเครื่องซักผ้าก็ได้นะคะ เพราะเขามีท่อนำน้ำเข้าน้ำออกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนห้องน้ำสำหรับแขกนะคะ แบบ powder room นะคะ ชั้นล่างอยู่ตรงนี้แหละค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนนะคะใหม่พามาดูห้องเก็บของเดากันออกไหมว่าห้องเก็บของบ้านนี้อยู่ตรงไหน เฉลยแล้วกันอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ ห้องเก็บของอยู่ใต้บันไดค่ะ บิ้วสวยๆแบบนี้ปิดห้องเก็บของไปเลยดูสิ ห้องเก็บของมีขนาดสูงอยู่นะ <laughs> ไปค่ะ ขึ้นไปดูชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ มาดูโครงสร้างของบันไดกันค่ะ บันไดเนี่ยนะโครงสร้างเป็นเหล็กเลยนะ รับรองว่าแข็งแรงแน่ๆนะคะ แล้วก็ปิด top นะคะ ด้วยไม้ยางพาราประสานนั่นเองนะคะ ก็จะให้โทนของความรู้สึกอบอุ่นนะคะอ่ะมาดูช่องนี้กันค่ะ ช่องนี้นะคะ ก็เป็นช่องแสงนะคะ ที่อยู่ที่บริเวณบันไดก็สามารถที่จะรับแสงเข้าได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็มองออกไปด้านนอกเห็นด้วยละค่ะ ส่วนชั้น 2 นะคะ โครงการเนี่ยให้บ้านมาตรฐานเป็นพื้นลามิเนตแบบนี้ละค่ะ ชั้น 2 นี่นะเป็นชั้นสำหรับห้อง Master Bedroom แล้วก็ห้องอเนกประสงค์นั่นเองค่ะ มาดูกันดีกว่า นี่ละค่ะ ห้อง Master Bedroom ของเราค่ะ อยู่ที่ชั้น 2 นะคะ ห้องนี้เนี่ยนะคะ ก็อย่างที่เราเห็นเลยนะว่า เขาเนี่ยนะคะออกแบบให้เตียงเนี่ยอยู่ด้านในนี้นะคะ ก็สามารถที่จะวางเตียง queen size แล้วก็ king size ได้นะคะ เช่นเดียวกันมีหน้าต่างนะคะ เนื่องจากเป็นแปลงมุมเนาะมีหน้าต่างที่เปิดรับแสงได้อยู่บริเวณมุมนี้นะคะ ข้างๆเตียงเนี่ยนอกจากจะวางโต๊ะข้างเตียงได้แล้วก็บิ้วเป็นโต๊ะทำงานแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็เป็นพื้นที่ของ walk-in closet นะคะ นี่เห็นไหมว่าบิ้วตู้เสื้อผ้าได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รับแสงได้ เพราะว่าด้านหลังนี่นะคะมีหน้าต่างบานสไลด์ที่เปิดรับแสงได้นะคะ โต๊ะเครื่องแป้งก็อยู่อีกฝั่งนึงเนาะแต่ถ้าใครอยากได้ตู้เสื้อผ้าหรือว่าห้องแต่งตัวที่เต็มพื้นที่ก็บิ้วตู้เสื้อผ้านะคะ ปิดตรงนี้ไปเลยก็ได้เหมือนกัน ห้องนี้ข้อดีก็คือเชื่อมต่อห้องน้ำในตัวนะคะแล้วก็เข้าออกได้ถึง2ฝั่งนั่นเองค่ะ มาดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่า ห้องน้ำนะคะก็จะแยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้แบบนี้นะคะ ตรงโซนที่อาบน้ำเนี่ยก็จะมีช่องหน้าต่างนะคะ ระบายอากาศที่สามารถที่จะเปิดระบายอากาศลดความอับชื้นได้ เป็นบานกระทุ้งอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นี่แบบนี้ค่ะ นี่ และที่ไหมบอกนะคะว่าโซนนี้เนี่ยค่ะก็สามารถออกได้2ฝั่งเข้าจากทางฝั่งห้องนอนก็ได้นะคะ แล้วก็เดินออกนะคะ เข้าสู่บริเวณตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ มาดูพื้นที่ที่เป็นห้องอเนกประสงค์กันบ้างดีกว่านะคะ ก็อยู่ชั้น2นี่แหละ แต่ถ้าใครอยากได้ห้องนอนใหญ่ๆนะคะ เราก็อาจจะปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นห้องนอนเต็มชั้นไปเลยก็ได้ค่ะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะก็เป็นห้องอเนกประสงค์นั่นเองค่ะ ห้องอเนกประสงค์นี้ได้แสงแบบจุใจมากๆเลยนะ และแถมยังมีระเบียงส่วนตัวให้ด้วยนะคะ ห้องตรงนี้แหละที่หมายบอกว่าถ้าใครอยากได้ชั้นนี้นะเป็นห้องนอนของเราก็เนรมิตทั้งชั้นเนี่ย ให้กลายเป็นห้อง master bedroom แบบเต็มเต็มพื้นที่ไปเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นบนกันต่อชั้นที่3ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ชั้น 3 เรียบร้อยแล้วค่ะ ในระหว่างที่ขึ้นมาชั้น 3 นะคะ ทางเดินบันไดนะ ก็จะมีช่องแสงให้ 2 จุดนะคะ คือบริเวณด้านบนนะคะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ที่ชั้นพักบันได รับแสงได้แบบเต็มที่มากๆเลยนะ ที่ชั้นนี้ค่ะ ก็จะมี 2 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องน้ำนะคะ แล้วพื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นลามิเนตเหมือนกัน เดี๋ยวไม้จะพามาดูห้องนอนที่ 2 กันก่อน นี่ ห้องนี้เนี่ยนะคะเหมือน Double Master Bedroom เลยล่ะค่ะทุกคน คือแทบไม่ต่างกันเลยนะ ขนาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ห้องนี้เนี่ยนะเอามาดูดีกว่าเขาแบ่งเป็น 2 โซนนะคะ อย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่วางเตียงนอนไว้สำหรับนอนนะคะ มีทีวีไปเตียงได้ด้วยเนาะ วางเตียง king size queen size ได้นะคะ มีแสงจากด้านหลังเข้ามาอย่างทั่วถึงเนาะ เพราะว่ามีหน้าต่างบานสไลด์นะคะที่เปิดรับแสงได้ ส่วนด้านหลังของไม้ตรงนี้เป็น walk in closet นั่นเองนะคะ บิวตู้เสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าได้แบบจุกๆไปเลยนะคะ และด้านนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนั่นเองนะคะ และห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอน บอกไว้ก่อนเลยนะว่าที่โครงการนี้นะคะ ห้องน้ำทั้งชั้นที่2นะคะ แล้วก็ชั้นที่3เนี่ยตำแหน่งห้องน้ำอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน และห้องน้ำของห้องนอนที่2นี้นะคะ ก็เข้าออกได้2ฝั่งเหมือนกันนะคะเข้าจากทางฝั่งห้องนอนแบบนี้ ได้เลยค่ะ แยกโซนเปียกโซนแห้งเหมือนกันนะคะ สุขภัณฑ์ที่นี่ที่มอบให้ก็เป็นของ American Standard นะคะ มาตรฐานแบบนี้เลยนะคะ ห้องน้ำนี้นะเข้าได้จากทางห้องนอนห้องนอนที่ 2 ใช่ไหม แล้วก็ออกได้ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำนี้ค่ะจะใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 นะคะ ซึ่งห้องนอนที่ 3 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้พามาดูนี่ ห้องนี้เนี่ยนะคะ ข้อดีก็คือจะอยู่บริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะได้พื้นที่ระเบียงด้วยเห็นไหมมีระเบียงเดินออกไปได้นะคะ นี่แบบนี้เลยมองเห็นวิวข้างนอกได้นะคะ ห้องนี้เนี่ยนะคะ วางเตียงประมาณสัก3 ฟุตอย่างนี้ได้นะคะ จริงๆ ถ้าอยากได้เตียงไซส์ใหญ่อะ5 ฟุตก็ได้เนาะวางเตียงได้มีโต๊ะข้างเตียงแบบนี้ที่เขาทำให้ดูเนี่ยก็ได้พื้นที่เหมือนกันนะคะ และตู้เสื้อผ้านะคะ ก็อยู่มุมนี้แหละค่ะ นี่มาดูตู้เสื้อผ้ากัน ทุกๆห้องนะคะสามารถที่จะบิวตู้เสื้อผ้าได้ในห้องนอนนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งได้ มีชั้นเก็บของได้ ถือว่าฟังก์ชันเนี่ยครบมากนะคะ แล้วก็ได้พื้นที่แบบจุใจมากๆที่นี่นะคะ อันนี้คือส่วนของตัวบ้านและฟังก์ชันบ้านที่พามาดู เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนกลางแล้วก็คลับเฮาส์ของที่นี่กันนะคะว่าน่าสนใจขนาดไหน ไปค่ะไปดูคลับเฮาส์กับไหมดีกว่า มาเร็ว โอ้โห มาดูคลับเฮาส์กันค่ะทุกคนคลับเฮาส์นี่นะอยู่บริเวณตรงกลางของโครงการเลยนะคะคลับเฮาส์นี่สวยมากๆเลยอ่ะ เป็นสไตล์ modern contemporary นะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นบริเวณของสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ที่แยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่นะคะ และถ้าสังเกตให้ดีนะคะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีพื้นที่นะคะ ไว้ให้นั่งพักผ่อนได้ด้วยนะอ่ะถัดไปด้านบนชั้น 2 ค่ะ ที่เป็นห้องกระจกนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของฟิตเนสนั่นเอง อุปกรณ์ก็ครบครันค่ะ เล่นได้อย่างเต็มที่เลยนะคลับเฮาส์เนี่ยสวยจริงๆส่วนที่คลับเฮาส์นะคะ ก็จะมีทางลาดค่ะ ไว้รองรับการใช้พวกรถเข็นวีลแชร์ด้วยล่ะค่ะอ่ะทีนี้มาดูพื้นที่ของสวนกันบ้างดีกว่า ก็จะมีพื้นที่ของ jogging track นะคะ ก็มาวิ่งออกกำลังกายได้เลย ไม่ต้องกลัวรถสัญจรผ่านไปผ่านมานะ มีพื้นที่สีเขียว มีมุมให้นั่งเล่นพักผ่อนนะคะ และมีสนามเด็กเล่นด้วยล่ะค่ะ พาดูกันครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งคลับเฮาส์แล้วก็ทั้งสวนส่วนกลางนะคะ รวมถึงบ้านนะคะ ซึ่งเป็นทาวน์โฮม 3 ชั้นค่ะ ในแบบ modernist นั่นเองนะคะ ที่มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ อยู่ที่ 178 ตารางเมตรนั่นเองนะคะ โดยราคาเนี่ยนะเดิมอยู่ที่ 4,290,000 บาท แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ End of Year Sale แรงสุดคุ้มสุดนะคะ เฉพาะสิ้นปีนี้นะ ราคา 3,990,000 บาท บอกเลยว่าราคานี้ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ เป็นโซนใหม่แกะกล่องค่ะ และเป็นโอกาสสุดท้ายก่อนที่จะปรับราคาด้วยนะ ถ้าเทียบกันแล้วทาวน์โฮม 3 ชั้นนะคะ ในย่านอุดมสุขบางนา ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะ วันนี้จะเสร็จสิ้นภารกิจของใหม่นะคะ นั่นก็คือต้องพาไปหาอาหารอร่อยๆทานกัน แล้วเขาบอกว่าในย่านอุดมสุขบางนาเนี่ยนะทุกคนก็จะมีทั้งร้านอาหารอร่อย มีคาเฟ่ชิคๆที่น่าเช็คอิน เพราะฉะนั้นวันนี้ใหม่ทำการบ้านมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปร้านไหน ตามใหม่ไปดีกว่าค่ะ ไปเร็ว ถึงแล้วค่ะทุกคนกับร้านออกไซคาเฟ่ค่ะ ร้านนี้นะคะ อยู่ติดริมถนนศรีนครินทร์เลยค่ะ จุดสังเกตคือตรงข้ามธัญปาร์คกันเองนะคะ ร้านนี้ใหม่ภูมิใจนำเสนอมากๆมาเร็ว ทุกคนค่ะมาแล้วค่ะเมนูนะคะ นี่นะถือว่าเป็น signature ของร้านแต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าร้านนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นฟิวชั่นนะคะ ก็ผสมหลากหลายกันเพราะฉะนั้นอาหารวันนี้ที่ใหม่เลือกก็จะหลากหลายนิดนึงนะคะ แล้วคนที่ทานมังสวิรัติก็สามารถที่จะทานได้เหมือนกัน เพราะว่ามีเมนูสำหรับคนที่ทานมังสวิรัตินะคะอ่ะมาดูก่อนเมนูแรกค่ะ Back to the Bone นะคะ อันนี้ถัดมาค่ะนี่เป็นชิมแกมปัสนะคะ อันนี้เป็นอาหารสเปนเนาะสปาเกตตี้เห็ดทรัฟเฟิลค่ะ อันนี้เป็นพะแนงเนื้อนะคะกับโรตีนะสุดท้ายอีกเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยมังสวิรัติทานได้ที่บอกอันนี้เป็นสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะคะ ก็คือไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ มาเดี๋ยวจะเริ่มทานกันก่อนนะคะเราก็จะแบบชิมอะไรที่มันเป็นน้ำย่อยก่อนนะคะ อาหารสเปนของที่นี่นะ เป็นฟิวชั่นที่เลิศมาก โอ้ยไม่อยากจะบอกเลยนะคะ ว่าวันนี้ร้านนี้อร่อยมากๆ ใครมีโอกาสก็แวะมาฝากท้องได้นะคะ ร้านออกไซคาเฟ่ค่ะ ตัวร้านนี่นะคะ อยู่ไม่ไกลกับโครงการด้วยนะคะ ปักหมุด Google Map ขึ้นเลยค่ะ แวะมาทานกันได้อร่อย รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน และก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่กำลังมองหาโครงการบ้าน เป็นทาวน์โฮม 3 ชั้นนะคะ วันนี้ค่ะ บ้านกลางเมืองสวนหลวงโครงการนี้ ราคาพิเศษย้ำเลยนะ 3,990,000 บาท เฉพาะสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้โปรโมชั่นพิเศษมาก่อนได้ก่อนเท่านั้นนะคะเอาวันนี้หมดเวลาของ Home Around แล้วค่ะ ครั้งหน้า ใหม่จะพาทุกคนไปครบจบเรื่องบ้านและหาของกินอร่อยๆที่ไหนห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้ใหม่ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์